สวัสดีทุกท่านนะ วันนี้ CHANAVEE อยู่ที่โซนประตูทางเข้าสถาบันราชประชาสมาสัยโรงพยาบาลพระแดงนั่นเอง วันนี้เรามาดูดีกว่าว่าที่นี่มีสถานที่ทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าของเมืองพระประแดงอะไรกัน นี่ดูผมเลย ที่ท่านเห็นใบเสมาใหญ่ๆเนี่ย นะครับ ตรงประตูทางเข้าเลยนะ ตรงหน่วยงานรักษาความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมนะของสถาบันนะครับ ตรงนี้ คือพิกัดของป้อมปีศาจสิงห์ เออข้อมูลเป็นไงอ่ะเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง นะครับ ป้อมปีศาจสิงห์เนี่ยคือป้อมปราการ หนึ่งในสี่ป้อมนะครับที่ตั้งอยู่ตรงข้ามกับเมืองนครเขื่อนขันธ์ทางฝั่งทิศตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยานะซึ่งปัจจุบันก็คือสถาบันราชประชาสมาสัยโรงพยาบาลพระประแดงนั่นแหละนะครับ ที่เขตบางยะแพรกเมืองพระประแดงนะฮะ ป้อมปีศาจสิงห์เนี่ยเป็นป้อมปราการที่อยู่ทางด้านมุมเฉียงเหนือ ซึ่งจะอยู่ตรงกับประตูทางเข้าของสถาบันน่ะอยู่ตรงโรงซักฟอกเลยนะครับ ยังคงพอมีซากแนวกำแพงโบราณชั้นแรกหลงเหลืออยู่ให้ได้เห็นนะครับเราก็จะเห็นหลักฐานที่ยังคงอยู่เมื่อในอดีตที่ผ่านมานะครับ ป้อมปีศาจสิงห์เนี่ยได้ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมกับป้อมปู่เจ้าสมิงพรายและป้อมราหูจร ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองนะครับณเวลานั้นเนี่ยพระองค์ได้ทรงโปรดเกล้าให้กรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับเสด็จไปเป็นแม่กองสร้างเมืองนครเขื่อนขันธ์เมื่อปีพระพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมกันนี้ยังได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างป้อมปราการเพิ่มขึ้นอีกสามป้อมตรงบริเวณป้อมวิทยาคมป้อมวิทยาคมก็อยู่ตรงหน้าตึกเก้าชั้นนะครับหน้าอาคารอาชีววิทยาศาสตร์นั่นเองนะครับนะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ชักปีกกาถึงกันให้กลายเป็นป้อมปราการขนาดใหญ่ทางฝั่งทิศตะวันออกของเมืองนครเขื่อนขันธ์นั่นเอง นะครับนะเพราะฉะนั้น ซากแนวกำแพงป้อมปีศาจสิงห์เนี่ยจะอยู่ตรงโรงซักฟอก ด้านหน้างานรักษาความปลอดภัย และสิ่งแวดล้อมตรงประตูทางเข้าส่วนป้อมวิทยาคมอยู่หน้าอาคารอาชีววิทยาศาสตร์หรือตึกเก้าชั้นนั่นเองนะฮะและนี่ก็คือข้อมูลทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าของเมืองพระประแดงเราให้ได้ทราบกันต่อไปนะฝากไว้ด้วยนะครับ สวยงามจริงๆจบฝั่งนี้ สวยสวย มาเยี่ยมชมได้ใครมาที่โรงพยาบาลแห่งนี้นะครับนะ เมืองพระประแดงเรานะครับยังมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าอีกมากมายและอีกหนึ่งสถานที่ที่ควรแนะนำเลยก็คือแนวกำแพงป้อมปีศาจสิงห์ณสถาบันราชประชาสมาสัยบางยะแพรกเมืองพระประแดงนั่นเองฝากไว้ด้วยนะครับนะ ขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มา ผมจะไปต่อยอดนำเสนอเรื่องราวทางประวัติศาสตร์อันทรงคุณค่าของเมืองพระประแดงแบบนี้ต่อไปวันนี้จบอยู่ที่ ป้อมปีศาจสิงห์สถาบันราชประชาสมาสัยนั่นเองฝากด้วยนะครับนะ มีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอันทรงคุณค่าแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันวันนี้สวัสดีครับ ขอขอบพระคุณสีพันกรุ๊ปการบัญชี เอส เค Air and Service ตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง ข้าวแกงน้องเนยเพชรถึงยี่สิบห้า เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ เจ้านางนวดแผนไทย หลวงพี่ปอพระประหลัดพรหมพจน์ชยธรรมโม ย่าจันโถกวน สุขคิริคาเฟ่ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสาขาสุขสวัสดิ์ จ้าเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง แม่แบงขนมไทยบางกระบัว มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว ช่างอเล็กรีโนเวท ยี่สิบสี่ ยำแซ่บ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง บ้านโรงไม้คาเนฟรอน ซินเต็กไลท์ เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ สดชื่นบ้านกระต่าย อิ่มฮับสาขาพระประแดง เจ้าเหลียวลูกชิ้นปลาสาขาตลาดไทยสมบูรณ์พระประแดง และคอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่